ต้องบอกว่าเกียร์ท้ายนะอัตราทดเขาไหลกว่า แซด เอฟ สามสิบหก นะเอออัตราทดเขาแบบไวกว่านะ <laughs> อันนี้ขึ้นแล้วเนี่ย เลยขึ้นรถแล้วเนี่ย นะน่าจะจอดได้ หัวลากก็เป็นท่ออย่างนี้ ตัวใหม่นะนี่ daylight มาอย่างนี้เลยครับ Victor เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะ อันนี้ก็จะเป็น เอส เจ็ดร้อย นะฮะ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับ เป็นสิ่งไอเทคมาก่อนสิ่งไอเทค หนึ่ง เจ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม แปด เจ พร้อมวิ่งงานบ่องานบ่อดินอะพวกเนี้ย วิธีการดูเฟืองท้าย อีซู นะฮะ เจ็ดสามเก้า เนี่ยตรงเนี้ย เอฟ แอล แปด เจ ครับ เอฟ แอล เนี่ยจะเป็นรหัสสิบล้อเพลาเดียว สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมรถที่รอต่อกระบะในอู่แม็กเทเลอร์หน่อยครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้างก็ มาเดินชมกันครับผม มีหลายคันมากเลยนะ ละลานตาจริงๆครับมีสิบสิบกว่าคันนะ นี่เปิดไปเจอนี่ก่อนเลยครับ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ Teletech ตัวใหม่ล่าสุดไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ สวยๆนะ ไฟหน้าตัวใหม่อารมณ์แบบ นะอารมณ์แบบคล้ายๆกิก้าเหมือนกันนะสวยๆดีครับผม เป็นอันนี้ไฟสูงก็จะเป็นหลอด หลอดหลอดเอ่อเรียกว่าหลอดฮาโลเจนนะครับหลอดไส้อะไรนะ อันนี้ก็เป็นไฟต่ำไฟต่ำก็เป็น แอล อี ดี โอ้ยกันชนก็สูงโย่งเลยนะเดิมๆอะเดิมๆกันชนก็สูงมากเลยครับ อันนี้เดิมๆมาก็จะเป็นยางไซส์สองหกห้าแปดสิบขอบยี่สิบสองจุดห้านะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงยาวครับช่วงยาวสำหรับ ต่อตัวถังได้นะฮะ ปกติสเปคนี้ก็จะอย่างที่เห็นกันบ่อยๆเนาะเจ้าตลาดครับผม อันนี้ก็จะมากับเครื่อง หก ยู แซด หนึ่ง ครับ หก ยู แซด หนึ่ง สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับ รถป้ายแดงนี่อะไรอะไรก็สดครับผม สดกิ๊บเลย อันนี้เฟืองท้ายเท่าไหร่วะเนี่ย ตัวนี้ อันนี้เป็นยางแบบลายลิดน้ำนะฮะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นเฟืองช้านะครับก็เป็นเฟืองท้ายเจ็ดสามเก้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเฟืองเร็วเนี่ยก็แปดสามเก้านะฮะแปดสามเก้านี่ก็เมื่อหารแล้วอ่ะอัตราทดนะก็ได้ สี่จุดแปดเจ็ดห้า นะครับถ้าเกิดว่าเอ่อเจ็ดสามเก้านี่ก็ ห้าจุดห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับนี่คือ Isuzu สามสิบหก แล้วก็อันนี้ Victor ครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะมากับยาง เอ็ม แปดสี่ศูนย์ เป็นยางจากแบรนด์ Bridgestone ขนาดยางก็เป็นยางขนาด สิบเอ็ด อาร์ ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรุ่น เอฟ เอ็ม สอง พี นะฮะในในพิกัด Victor เนี่ยตระกูล Victor เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น พี สิบเอ็ด ซี นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี ขีด วี ยู นะฮะก็จะมากับเกียร์ Hino ของ Hino นะ จะเป็นเก้าเกียร์เดินหน้าครับจะเป็นเกียร์ เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้า เกียร์แรกนะครับอัตราทดเขานะ สิบจุดหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ เกียร์ C เนี่ยนะฮะ แล้วก็เกียร์เกียร์แปดนะฮะ เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดสอง ต้องบอกว่าเกียร์ท้ายนะอัตราทดเขาไหลกว่า แซด เอฟ สามหก นะ เออ อัตราทดเขาแบบไวกว่านะ ตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าดูตามกันหน้าสเปคเลยนะฮะ อันนี้ก็จะมีกรองน้ำมัน อ่า มีกรองน้ำมันด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้น้ำมันเกียร์เนาะ เนี่ยครับ ดอกกันหน้าเลย ดอกยางกันหน้าเลยครับ ป้ายแดงสดๆ นี่ ดูเฟืองท้ายดิ อะไร เฟืองช้าแล้วมั้ง สี่จุดแปดเจ็ดห้า นะอันนี้ อ๋อ นี่ครับ เฟืองท้าย สี่จุดแปดเจ็ดห้า คันนี้นะ เอฟ เอ็ม สอง พี อันนี้ก็จะเป็นหัวลากนะครับ หัวลากสี่ครีบ อันนี้ สามแปด ป่ะ อ่ะ สามแปด เอฟ เอ็ม สอง พี ครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อ สเปคหัวลากมาจากโรงงานเลยนะครับ เห็นอย่างนี้นี่เดาไว้ก่อนเลยว่าเป็น น่าจะเป็น semi dump นะฮะ เนี่ย อุปกรณ์ระบบ dump นะฮะ ถังน้ำมันไฮดรอลิก เนี่ย ช่วงสั้นเลยครับ สเปคหัวลาก อุ้ย <laughs> ไอ้นี่ขึ้นแล้วเนี่ย เลยขึ้นรถแล้วเนี่ย นะ น่าจะจอดได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ รอ รอคิวต่อเนาะ น่าจะใกล้แล้วนะครับ โอ้โห อันนี้ก็น่าจะกำลังรอตัวลูกขึ้นนะครับ อืม หัวลากก็เป็นท่ออย่างนี้ เป็นท่อเหมือนพวกซีรีส์นะครับ เป็นท่อ ท่อตัว S นะ เอ็ม สอง พี เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี พี สิบเอ็ด นี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ อมตะนะ อมตะแล้วก็นิยมมากเลย อันนี้เฟืองท้าย สี่จุดหกสองห้า นะครับ สี่จุดหกสองห้า เฟืองเร็ว เฟืองเร็วอันนี้ อุ้ย สองคันหน้า จี วาย สอง พี ครับผม นี่ จี วาย สอง พี สิบสองล้อ เครื่องที่แรงที่สุดนะ ของ Hino ครับผม ยางอะไรเนี่ย เบอร์ สิบเอ็ด อาร์ ตัวใหม่ครับ นี่คือตัวใหม่ ตัวใหม่นะ นี่ daylight มาอย่างนี้เลยครับ นี่คือตัวใหม่ของ Victor นะฮะ Victor เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะ นี่ daylight ก็จะมาแบบนี้เลยนะ ตัวยี่สิบสองรู้สึกว่า daylight จะแค่นี้ใช่ปะ เอ็ม วาย ยี่สิบสองอะใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ให้มาเต็มเลยฮะ นี่มาอย่างนี้เลย กระจังหน้าก็เป็นสีขาวเลยครับ นี่ จี วาย สอง พี รหัสรุ่น เฟืองท้ายอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูเฟืองท้ายก่อน มาดูกันว่าอันนี้เป็นรอบเฟืองท้ายเบอร์อะไรนะฮะ เฟืองท้าย สี่จุดแปดเจ็ดห้า อันนี้ อ่า ติดไหมเดี๋ยวอะไรไม่ติดอ๋อติดแล้วนี่ นี่ครับ daylight ติดละประมาณนี้บีบกุญแจละ ปิดก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็น เอส เจ็ดร้อย นะฮะ ซีรีส์เจ็ดร้อยครับคันนี้ นี่เครื่อง Hino อี สิบสาม ซี อี สิบสาม ซี กี่ม้าเนี่ย นี่ครับเจ็ดเกียร์เดินหน้าด้วยเนี่ย เบรกสองระบบครับ หน้าเป็นเบรกแห้ง full air brake เนี่ย แสดงว่าน่าจะเป็นท่อนตัดมา น่าใช่นะครับน่าเป็นท่อนตัดมาเนี่ย เนี่ยกระเช้าทางลมเบรกของ เอ่อเจ็ดร้อยเนี่ย แสดงว่าอันนี้ก็เนี่ยครับเป็นเป็น เป็นเบรกหลังนะเนี่ยอันเนี้ย แผ่ท้ายเนี่ย ดูช่วงคัสซีแล้วนี่น่าจะเป็นต่อดำนะครับ เนี่ย ยางผ้าใบ ยางใหม่หมดเลยเนี่ย ดูคัสซีนี่รุ่นอะไรแปลกๆกันเนี่ย ฮ่านนะ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับ เป็นสิ่งไอเทคมาก่อนสิ่งไอเทค หนึ่ง เจ อันนี้ อี สิบสาม ซี ขีด U ซี นะครับ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ครับผมมีสองคันนะฮะไม่สามคัน ตรงนี้จอดสองคันติดกันเลย อันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม แปด เจ Victor สองหกศูนย์ นะครับ Victor สองหก นานๆเจอทีครับผม เป็นสเปคยางผ้าใบมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ เป็นสเปคเหมือนเหมือนว่าแบบเป็นสายลุยเลยอะ พร้อมวิ่งงานบ่องานบ่อดินอะพวกเนี้ยคือ เนี่ยครับเป็นตัวแม่เดี่ยวนะสิบล้อแม่เดี่ยวครับก็ เอ่อจะใช้สเปคนี้กัน เนี่ย ส่งเพลามาเลยครับรหัส เอฟ เอ็ม เป็นยางผ้าใบไซส์อะไรวะเนี่ยเป็นยางบิดตัวมามาให้เลยครับ เป็นยางผ้าใบบิดตัวมาเลย เป็นยางเบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์พันร้อยนะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ขอบยี่สิบ ถังลมสองใบนี่เครื่อง เจ ศูนย์ แปด อี ครับ เจ ศูนย์ แปด อี สองร้อยหกสิบแรงม้านะตัวนี้ เกียร์พิเศษนะครับเกียร์ C เนี่ยอัตราทด สิบสี่จุดศูนย์ห้าหก นะครับส่วนเกียร์แปดเนี่ยออกรอบต่อรอบหรือ หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะเฟืองท้ายนี่ก็ เฟืองท้าย ห้าจุดสองห้าศูนย์ นะครับ เบาะลมด้วยนี้ เป็นเกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เหมือนกันนะครับแต่ว่ารอบเนี่ย ก็บอกว่ารอบเกียร์ของเครื่อง สองหก แปด เจ นะครับกับ เกียร์ของ หนึ่ง เอ กับ สอง พี ก็คือ สามสี่สี่ กับ สามแปด เนี่ย อัตราทดเกียร์คนละรอบกันนะครับรุ่นเดียวกันจริงแต่ว่าไส้ในคนละรอบกันรอบไม่เหมือนกันนะครับซึ่งของตัวสองหกเนี่ยรอบเกียร์เขาช้ากว่าประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Isuzu สามสิบหกนะ F เนี่ย เอส เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบครับผมอันนี้ นี่ ช่วงยาวเลย มาช่วงยาวเลยครับ นี่แถมโช้คมาจากโรงงานด้วย มีโช้คมาด้วยอันนี้ โช้คจากโรงงาน เครื่อง Isuzu สี่ เจ เจ นะฮะ สี่ เจ เจ หนึ่ง อี สาม เอ็น หนึ่งร้อยสามสิบม้าครับ อุปกรณ์ไฟทั้งหมดเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะ แล้วก็เกียร์เกินเนี่ย เกียร์นี่ก็ไม่เหมือนกระบะนะครับ ก็เป็นเกียร์ที่ ใช้สำหรับบรรทุกเลยนะฮะ คือเขาไล่มาจากโรงงานเพื่อใช้งานบรรทุกโดยเฉพาะเลย อ่า อันนี้ก็สามแปด เมื่อกี้เรา ข้ามมาครับคันนี้ นี่เริ่มต่อจากคันนี้ต่อเลย อันนี้ก็จะเป็น Victor สามแปดนะฮะ เอฟ เอ็ม สอง พี อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เอ่อ ต่อตัวถังเหมือนกันนะครับ ต่อกระบะเหมือนกัน ไม่ใช่หัวลาก เฟืองท้ายอันนี้ก็ สี่จุดแปดเจ็ดห้า นะครับ แสดงว่ายางเนี่ยเราเลือกได้นะฮะ ก็คือยางเนี่ยเราเลือกได้นะฮะว่าเราต้องการเป็นยางแบบไหนนะ นี่ อย่างคันนั้นก็เลือกเป็นยางลายตะกุยนะครับ เป็นยางสายลุย นี่ ยางดอกลึกๆนะฮะ อันนี้ก็จะเอาเป็นยางรีดน้ำลายรีดน้ำนะฮะ ประมาณนี้เลย สนใจก็ติดต่อได้นะฮะรถบรรทุกฮีโน่ป้ายแดงนะครับผมนะ แล้วก็คันนี้ Isuzu สามสิบหก นะครับ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นี่ พีใหญ่สามหก อีกรุ่นหนึ่งที่โคตรนิยมครับผม สำหรับรุ่นนี้นะ โอ้ยางบิดโตน สองเก้าห้าด้วยครับ เป็นยางสองเก้าห้าด้วยอันนี้ นี่ พลังหก ยู แซด กับเกียร์ แซด เอฟ นะฮะ ต้องบอกว่า คือสองค่ายเนี่ยครับฮีโน่กับอีซูเนี่ย ข้อดีนะครับ การใช้งานการเซ็ตรถจากโรงงานเนี่ยเขาแบบว่าเขามีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ต้องบอกงี้นะ คือจะเอามาเทียบกันไม่ได้นะ คือ จะบอกว่ารุ่นนี้ดีกว่าดีกว่ามันก็แบบมันไม่ถูกอ่ะ คือแต่ละรุ่นนะครับ มันมีข้อดีแตกต่างกัน เขาทำมาเพื่อใส่งานที่ค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันนะเอาง่ายๆประมาณนี้ก็คืออีซูเนี่ยเขาจะเน้นเป็นทางเรียบ เปลี่ยนน้ำมันนะฮะ ก็ต้องการ วิ่งทางเรียบเป็นหลัก save น้ำมันเนี่ยให้มาทางอีซูแต่ว่าถ้าเกิดว่าเน้นแรงเน้นถึก นะครับ เน้นแรงเอาง่ายๆอ่ะเน้นแรงนะฮะก็ให้มาที่ฮีโน่เลย แต่ว่าฮีโน่เขาก็ไม่ได้กินจนเกินการนะเอาจริง เนี่ย เฟืองท้ายอีซูดูหน่อยว่าฝั่งนี้บอกว่า นี่ไงเฟืองท้ายครับผม เจ็ดสามเก้าคันนี้นี่ วิธีการดูเฟืองท้ายอีซูนะฮะเจ็ดสามเก้า เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ นี่ครับผม คันนี้ก็จะเป็น Victor เอฟ เอ็ม แปด เจ อีกหนึ่งคันนะฮะ นี่เลยคันนี้ เอฟ เอ็ม แปด เจ สิบล้อสองเพลาเครื่องเอ่อสองหกนะครับ สิบล้อสองเพลาเครื่องสองหก เจ ศูนย์ แปด อี สเปคก็เหมือนคันเมื่อกี้เลยครับยางผ้าใบมาเหมือนกันเลย อันนี้ก็เป็นหัวลากเอ่อ เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับ สาม สี่ สี่ นะอันนี้ สามร้อยสิบสี่แรงม้า ลากหางเอ่อ semi dump นะฮะ semi dump สองเพลา เนี่ยแล้วก็เลยคันหนึ่งคันนี้เลยครับผม นี่สายทางเรียบ เนี่ย เอฟ แอล แปด เจ ครับ Victor สองหก นะ เอฟ แอล เนี่ยจะเป็นรหัสสิบล้อเพลาเดียวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ เอ็ม เนี่ยก็จะเป็นรหัสของอ่าสิบล้อสองเพลานะครับประมาณเนี้ย อันนี้น่าเป็นตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสอง ไม่มีตัว Daylight นะครับ นี่ เอฟ แอล แปด เจ ตัวนี้หัวก็เตี้ยเนาะไม่ใช่หัวสปริงครับถ้าเกิดว่าเป็นสามสี่สี่อ่ะจะเป็นหัวสปริง ประมาณนี้เลยครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นกระบะช่วงยาวเลยครับ กระบะช่วงยาวมากับยางเบอร์ สิบเอ็ด อาร์ นะ ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นี่ตัว เพลาท้ายนะครับตัวแพท้าย ตัวนี้เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายก็จะมารอบ สี่จุดหกสาม นะครับนี่ เฟืองท้าย สี่จุดหกสาม เกียร์ตรงนี้ก็อัตราทดเกียร์เกียร์ต้นนะครับก็เหมือนตัว เอฟ เอ็ม เลยเนาะ ก็จะเป็นเกียร์ Hino เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยเครื่องก็จะเป็น เจ ศูนย์ แปด อี นะฮะเกียร์ C นะอัตราทดนะครับ สิบสี่จุด ศูนย์ห้าหก แล้วก็เกียร์แปดนะครับ ออก หนึ่งจุดศูนย์ หรือรอบต่อรอบก็เกียร์ถือว่าช้านะครับเกียร์ช้าแต่ว่าเฟืองท้ายเขาก็เร็วนะฮะเกียร์ช้าเฟืองท้ายเร็วประมาณเนี้ย เพราะว่าเป็นงานหลังถนนนะครับ ข้างในครับผมประมาณนี้เดี๋ยวพาดูดิ นานๆเจอที ตัวหกซีอย่างเงี้ย นี่ เบาะลม นี่ สี่จุดหกสองห้า เนี่ยตรงเพจหัวบอกว่า สี่จุดหกสองห้า นะแต่ว่าตรงเข่าท้ายนี่บอกว่า สี่จุดหกสาม นะ โอเคครับประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับรถที่รอต่อที่อูแม็กเทเลอร์ครับหลายคันมากเจอคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ